ข้างบนอะ
ขอ SpawPeek สักตาเถอะมา
ให้จอดรูไหมพี่ จอดรูเป็นโนกับเนี่ย
Op four has located a bomb.
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
Plan your defenses accordingly.
เอ้านั่งผ่านได้เลยโอ้โหพี่ลูกเดียวคุ้มเลยพี่ดูดิ
Be advised.
พี่ตาย
ไม่เลนแล้วฟงฟอสที่อะไร
เล่นอะไรแล้วพี่ไปสปอย ไปสปอยดิ
Op four has located a bomb.
เร็ว
Get ready to engage.
สองตัวไปดิสัตว์
สวยครับ
วู้
ศัตรูเล่นฟิวพี่ศัตรูฟิวมา
ได้อีกตัวล้มไม่เฉยป่ะ คุณต้าดูวิธีการขึ้นใหม่ๆคุณต้า
เออคืออะไรเนี่ย
เอ๊ะพี่ระวังพี่ระวังพี่ระวัง วอคิลี่มันอยู่ตรงไอ้เนี่ยตรงกล้องที่ผมปิง
เอ้ยผมร่วง
The defuser is no longer in your possession.
ขึ้นแบบใหม่อะไรของคุณเนี่ย
ฮะ ผมถาม
เดี๋ยวผมไปชุบ
ร่วงเลย
จริง
พี่ตาพี่ต่างไม่ต้องเดี๋ยวผมไปชุบเอง
โอเคโอเค
อ่ะ
ไงพี่
เมื่อกี้มันผมกด spacebar แล้วมันกระโดดลงเฉยเลยอะ
อ๋อ spacebar มันกระโดดลงอยู่แล้วไง พี่ไม่รู้เหรอ
มันมันลงอีกฝั่งเพื่อนมาทางนี้หมดเลยเหรอ
แตกหนึ่ง
มอตตี้แต่
แตกตัวหนึ่ง
Op four last up.
อะไรอะไร
ไม่เล่นฟอสเลยเหรอวะ
ไอ้วอคิลี่เรียบร้อยแล้ว
เขาไม่ไอ้นี่เลยวะ เขาไม่เล่นฟอสกันเลยอะตอนนั้น
ไม่เล่นฟอกนี้แล้ว
เฮ้ยได้ตัวหนึ่ง
You must recover the defuser.
อ้าวเจเกอร์อยู่ห้องครัว
มาเตะจะห้อง
One op four.
ได้อีกตัว
โถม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 
ตอนไหนอะพี่
ทุบแล้วผมทุบหน้าต่างไปแล้ว
โอ้ยผมโดน โอ้ ยิงวีจิวไม่ตายอ่ะ
อ้าวอ้าว
แย่ยิงวีจิวไม่ตายแย่
ผมเจาะไม่ได้
เฮ้ย
โดนบ้างไหมอะไอ้ขาลองไปเจาะอย่างเดียว
อุ้ยชิบหายแล้วเจาะไม่ได้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
One op four remaining.
วีจิวตาย แคทเทิลตาย
Op.
ใครจะทำงาน
แตกหนึ่ง
อันนี้อ๋อหลังบาร์มี
มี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 
แตกหลังบ้านแตก
Four last stop standing. You located a bomb.
มีใครมีใครมีกระสุนปะโยนนั่นหน่อย
โลแฟตแตกแต่มันมาหลายตัว
ทำไมพี่ ไหน
ตาย แล้วมาอยู่อะไรตรงกูวะเนี่ย
ผมว่าจะโยนระเบิดให้
ที่หมด
ใช่ถ้าจะไป
โอเค
ส้มมาดิมันเอ็มจีอ่ะ แตกตัว หนึ่งครับบน
Op four last stop standing.
หลังคา
หมดฟรีแตก ต้องการกองหนุน
ไอแตก
อารุนี่อยู่ตรงผมอะเข้าไม่ได้เลยอะ
ผมเข้ามาในไซต์ละ
พี่ไม่เคลียร์อารุนี่ตรงผมหน่อยดิ
Op four last operator standing.
เมียว แตก น้ำตาอยู่ข้างหน้าแหละ อืม
จบ
Op four eliminated.
รถแฟลอยู่นี่รถแฟลรถแฟลรถแฟล รถแฟลรถแฟล
แตก อยู่หน้าผมเนี่ยตอนนี้
พี่มาร์คได้ไหมอ่ะ
อยู่นี่
คนเจอแล้ว
อืมไอสัตว์เนี่ยก็หน้าผมเนี่ยแหละ
Four Mission success.
จูจูจูแบบพี่ตัก <laughs> จูแบบพี่ตักรอดด้วย แถมให้เม็ดหนึ่ง
ซีโฟไปเม็ดหนึ่งไอสัตว์ แตกตัวหนึ่ง
ไว้ การรอบหลัง
วางค่าขึ้นมาแล้ว นั่นแหละสวย
สวย ทะเลเป็นได้ใหญ่พี่น่าจะขึ้นมาแล้วแหละ
Friendly, last operator standing. You're about to get starting the timer.
ล้ม
สวย โอเคเหลือหนึ่งแล้ว
อ๋อนี่เขาอยู่นี่ ไม้แดงไม้แดง
หนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งแล้วหนึ่งหนึ่งแล้ว
เพื่อนไป นี่เด็
โอ้โหพลาด
โอ้
Mission failed.
เอาเข้าหัว
All friendly.
ไม่น่าเข้าได้นะ
ไอเด็กเฮียสแกนรอยเท้าเจอมึงนั่งอยู่ข้างหลังกูเลย
Bomb has been located.
ต้องลุยแล้วสินะ
Op four last operator standing.
ตัวเดียวอยู่กับผมอะไปแพนเลยแพนห้องนั้น เลยแพนเลยแพนเลย
Seconds remaining.
มาบริกแตก